สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของคำเชื่อมในภาษาพม่าค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำเชื่อมในวันนี้ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนั่นก็คือคำว่าหรือในภาษาไทยค่ะ ภาษาพม่าเราจะพูดว่าดามะมะฮอลดามะมะฮอลหรือเราจะเลือกพูดได้อีกหนึ่งคำนะคะ นั่นก็คือดามะมะฮอลยินดามะมะฮอลยิน เพื่อนๆสามารถเลือกใช้กันได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีวิธีการวางในรูปประโยคอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคที่1นะคะ อ่านว่าแท็กซี่แนะตัวหมาลา แนะแปลว่าด้วยค่ะ ตัวหมาลา หรือถ้าเกิดเราจะพูดว่าตัวมาลาก็ได้นะคะ ก็คือ เราสามารถเขียนได้2แบบค่ะว่าตัวหมาลา หรือเราจะพูดว่าตัวมาลาก็ได้นะคะ ถ้าเอาแค่ท่อนนี้เนาะก็จะแปลว่าจะไปด้วยแท็กซี่ไหม จะไปด้วยแท็กซี่ไหม เมื่อเรานะคะมี choice 2 choice ให้เลือกเนี่ย เราจะใช้คำว่าดามามาโฮดามามาโฮนะคะ ที่แปลว่าหรืออีกหนึ่งคำก็คือดามามาโฮยิน ในที่นี้วันจะเลือกคำว่าดามามาโฮมาใช้ในการแต่งประโยคนะคะดามามาโฮหรือ อีกหนึ่ง choice ค่ะ ก็คือบัสกาเนะตัวมาลา จะไปด้วยรถเมล์มี2 choice เมื่อไหร่เราใช้ดามามาโฮเข้ามาเชื่อมนะคะ จะไปด้วยแท็กซี่ หรือจะไปด้วยรถประจำทาง พูดสั้นๆก็คือรถเมล์นั่นเองนะคะ แท็กซี่แนะตัวมาลา หรือแท็กซี่แนะตัวมาลา ดามามาโฮบัสกาแนะตัวมาลา แบบนี้ค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ อ่านว่าทมินซามาลาทมินข้าวค่ะซากินมาลาจะกินข้าวไหม เราสามารถพูดว่าทมินซามาลาก็ได้นะคะ คราวนี้เนาะถ้าเกิดเรามี choice อีก choice หนึ่งเราก็ใช้ดามามาโฮที่แปลว่าหรืออีก choice หนึ่งนั่นก็คือข้าวสวยซามาลาข้าวสวยก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะข้าวสวยก็คือก๋วยเตี๋ยวซากินจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ จะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวทมินซามาลาดามามาโฮข้าวสวยซามาลา หรือเราจะพูดให้อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือทมินซามาลาดามามาโฮข้าวสวยซามาลาแบบนี้ค่ะ ประโยคที่3นะคะ อ่านว่ามะแนเพียนตุ้ยมาลามะแนเพียนก็คือพรุ่งนี้ค่ะตุ้ยก็คือเจอ มะแนเพียนตุ้ยมาลา ก็คือจะเจอพรุ่งนี้ไหม หรือเราพูดให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือมะแนเพียนตุ้ยมาลาจะเจอพรุ่งนี้ไหม พอมี choice อีก choice หนึ่งเพิ่มเข้ามา เราก็ใช้ดามามาโฮหรืออะไรคะนาวตะบัด နောက်တပတ်นะคะ แปลว่าสัปดาห์หน้าค่ะနောက်တပတ်တွေ့မလားหรือจะเจอสัปดาห์หน้า ทั้งประโยคนะคะจะพูดว่าမနက်ဖြန်တွေ့မလားဒါမှမဟုတ်နောက်တပတ်တွေ့မလားจะเจอกันพรุ่งนี้หรือจะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ ประโยคที่ 4 ค่ะ อ่านว่าအပြင်သွားချင်လားအပြင်ก็คือข้างนอกค่ะ ตัวไป သွားချင်လားทำไมคะ อยากไปข้างนอกไหม อยากไปข้างนอกไหม เวลาเรามีแค่ประโยคแค่นี้เราก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะ သွားချင်တယ်မသွားချင်ဘူးคราวนี้ถ้าเกิดมี choice มี choice เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง choice ค่ะ เราก็ใช้ဒါမှမဟုတ်ที่แปลว่า หรืออะไรคะ အိမ်မှာ အိမ်မှာပဲ အိမ်မှာแปลว่าที่บ้านค่ะ แบนะคะจะให้ความเข้าใจว่าเฉพาะสิ่งที่เราพูดอยู่ณขณะนี้ก็คือที่บ้านนะคะที่บ้าน နေချင်လားหรืออยากอยู่ที่บ้าน อยากไปข้างนอกหรืออยากอยู่ที่บ้านเราจะพูดว่าအပြင်သွားချင်လားဒါမှမဟုတ်အိမ်မှာပဲနေချင်လားแบบนี้ค่ะ ประโยคที่ 5 นะคะ อ่านว่า ရေကူးကြမလားဒါမှမဟုတ်เทนนิสရိုက်ကြမလားရေကူးแปลว่าว่ายน้ำค่ะ ရေကူးကြမလားก็คือจะไปว่ายน้ำกันไหมဒါမှမဟုတ်หรือจะไปตีเทนนิสค่ะ เทนนิสก็คือเทนนิสเนาะเทนนิสใหญ่ก็คือตีเทนนิสค่ะ พอมี2 choice เราก็ใช้ဒါမှမဟုတ်เข้ามาเนาะจะว่ายน้ำหรือตีเทนนิสค่ะ ประโยคที่ 6 ค่ะ อ่านว่าဆိုင်မှာစားမလားဆိုင်မှာก็คือที่ร้านค่ะစားกินဆိုင်မှာစားမလားก็คือจะกินที่ร้าน หรือဒါမှမဟုတ်ပါဆယ်ထုပ်မလားပါแสนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษนั่นก็คือแปลว่าห่อค่ะ ပါဆယ်ထုပ်ก็คือห่ออาหารนะคะ ความหมายหนึ่งก็คือเอากลับบ้านค่ะ สั่งกลับบ้านนั่นเองเนาะပါဆယ်ထုပ်မလားแบบนี้นะคะ คุณจะกินที่ร้านหรือจะสั่งกลับบ้านค่ะဆိုင်မှာစားမလားဒါမှမဟုတ်ပါဆယ်ထုပ်မလားแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างที่ 7 นะคะ อ่านว่าနွာနိုနွာနိုแปลว่านมวัวค่ะ เต้าแปลว่าดื่ม ยินเนี่ยตัวมันเองแปลว่าท่าค่ะ กองดีมาลาไม้นะคะ နွာနို့သောက်ရင်ကောင်းမလားจะดื่มนมวัวดีไหม ถึงแม้ว่าคำนี้จะแปลว่าท่านะคะ แต่เวลาเราแปล ถ้าเราแปลทุกคำเนี่ย มันจะไม่ได้ใจความนะคะ เราต้องฝึกสรุปใจความด้วย เขาแปลว่า จะดื่มนมวัวดีไหมจะดื่มนมวัวดีไหม ถ้ามีแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเราก็จะตอบว่ากองแดมากองบูใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีช้อยเข้ามาเราก็จะพูดว่าดามะมะฮอลหรืออะไรคะกาแฟ กาแฟก็คือกาแฟค่ะ เต้าหญิงกองมาลา หรือจะดื่มกาแฟดี จะดื่มนมวัวดี หรือจะดื่มกาแฟดีแบบนี้นะคะ နွားနို့သောက်ရင်ကောင်းမလား ဒါမှမဟုတ် กาแฟသောက်ရင်ကောင်းမလား ประโยคต่อมาค่ะ พูดว่า ဒီဟာကြိုက်လား ဒီဟာคืออันนี้ค่ะ ใจแปลว่าชอบ ลาแปลว่าไหมเนาะ ชอบอันนี้ไหมชอบอันนี้ไหม ค่าสั้นๆแค่นี้ก็จบเนาะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะฝึกต่อให้มี2 ช้อย เราก็ใช้ ดามามาโฮ หรือโฮหาใจลา อันนั้นค่ะ โฮหาแปลว่าอันนั้นค่ะ คุณชอบอันนี้หรือชอบอันนั้น เราจะพูดว่า ดีหาใจลา ดามามาโฮ โฮหาใจลา ประโยคที่9นะคะ พูดว่า จะแปนสกา จะแปนแปลว่าญี่ปุ่นค่ะ จะแปนสกาก็คือภาษาญี่ปุ่นเนาะ ตินชินลา อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นไหม อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นไหม โอเค ตินชินแด มาตินชินบู อยากเรียน ตินชินแด ไม่อยากเรียน มาตินชินบู ถ้ามีช้อยให้เลือกอีกหนึ่งช้อยล่ะ จะเลือกอะไร เราก็ใช้ดามะมาโฮค่ะ ที่แปลว่าหรืออะไรคะ ไทยสกาตินชินลา ไทยสกาก็คือภาษาไทยค่ะ ตินชินลา อยากเรียนภาษาไทยไหม คุณอยากเรียนภาษาญี่ปุ่น หรืออยากเรียนภาษาไทย เราก็จะพูดว่า ဂျပန်စကားသင်ချင်လား ဒါမှမဟုတ် ไทยစကားသင်ချင်လား ประโยคสุดท้ายที่เอามาฝากนะคะ พูดว่า ဖုန်းက ဖုန်းก็คือมือถือค่ะ มือถือ อภิวยองใจลา อภิวยองก็คือสีขาวค่ะ ใจก็คือชอบ ชอบมือถือสีขาวไหม อย่างนี้นะคะ ชอบก็คือใจแด ไม่ชอบมาใจบู ถ้าเกิดมีอีกหนึ่งสีล่ะ ให้คุณเลือก ระหว่างสองสีนี้จะชอบสีอะไร ระหว่างสีขาวกับสีดำค่ะ อันแน่ยอง ดามะมาโฮ หรือ อันแน่ยองใจลา หรือสีดำ ชอบมือถือสีขาวหรือชอบมือถือสีดำ เราก็จะพูดว่า ဖုန်းကအဖြူရောင်ကြိုက်လား ဒါမှမဟုတ် အနက်ရောင်ကြိုက်လား แบบนี้ค่ะ ถึงวันนี้แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าคำเชื่อมนั้นถ้าเกิดเราเรียนมากขึ้น มันมีความสำคัญกับเราจริงๆ จากที่ประโยคสั้นๆที่เราถามได้แค่ประโยคเดียวเนาะ พอมีคำเชื่อมเข้ามาเราสามารถพูดได้ยาวขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ มันทำให้เราเนี่ยเก่งภาษาพม่าได้มากขึ้นด้วยเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจวันต่อนะคะ วันจะเลือกคำเชื่อมที่น่าสนใจมาให้ความรู้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังกันต่อในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ